แล้วเอาพาสต้าแบบนี้มาแล้วก็โยนลงถังขยะ ที่ที่มันควรจะอยู่ และตอนนี้ฉันแสดงให้ทุกคนดูว่ามือโปรเขาทำงานกันยังไง เราต้องใช้แป้ง ไข่หนึ่งใบ เกลือหยิบมือ แล้วก็วัตถุดิบลับ หยดลงไป2-3หยด ตอนนี้แป้งโรของเราก็มีสีที่ไม่ธรรมดาแล้ว ดูความงดงามของมันสิ สมบูรณ์แบบ จากนั้นก็ทิ้งแป้งโรไว้สักพัก แล้วก็รอ ผลงานชิ้นเยี่ยมต้องใช้เวลาละ การรอขณะทำอาหารนี่มันคือการทรมานกันชัดๆโอ้ยน่าเบื่อจังเลย โอ้ถึงเวลาแล้วล่ะ งั้นอะไรต่อล่ะเชฟ ก็เอาแป้งมานวดเป็นแผ่นบางๆด้วยไม้นวดแป้ง โอ้ยนี่มันไม่ใช่งานง่ายๆเลยนะ ง่ายอะไรเหรอ หน้าฉันเลอะเหรอ เออ ดีขึ้นไหม เยี่ยม งั้นก็มาทำผลงานชิ้นเยี่ยมกันต่อเถอะ ตัดแป้งเป็นเส้นๆ ใส่แป้งลงไปเพื่อไม่ให้มันติดกัน เยี่ยมเลย เส้นของฉันก็พร้อมลงไปต้มแล้ว โอ้คุณปลาหมึกเป็นยังไงบ้าง ใช่ ฉันดีใจที่ได้เจอนายนะ <laughs> ปลาหมึกพวกนี้มันต้องเข้ากับจานของฉันแน่นอน เอาล่ะเอาพวกมันมาทอดกัน ใส่ครีมลงไปนิดหน่อย จากนั้นก็ใส่เส้นพาสต้าที่ไม่ธรรมดาของเราลงไปมัมมามิยานี่มันผลงานศิลปะชัดๆ เหลือก็แค่เอาไปเสิร์ฟแล้ว ดูสิ่งน่ามหัศจรรย์นี่ก่อนสิ เก่งมากเลยตัวฉัน